สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ วันนี้สำรวมไงคะ วันนี้ใส่สูท <laughs> โอ๊ยล้อเล่น ถอดก่อน สวัสดีค่ะทุกคน Charisa from Japan นะคะ ถามว่าเมื่อกี้ใส่สูททำไมคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะในใจอ่ะอยากให้แบบมันตรงกับหัวข้อนิดนึงเนาะ เพราะไหนๆเราจะพูดเรื่องของการหางานในญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ก็ต้องใส่สูทให้เหมือนกับคนญี่ปุ่นหางาน หรือว่าคนที่อยากมาหางานในญี่ปุ่นสักหน่อย แต่ข้อ1มันร้อน แล้วก็ข้อ2คนไม่ชอบเลย แต่ก่อนจะเข้าประเด็นกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ถามคำถามอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะคะ ลงมาข้างล่างด้วยค่ะ เราอยากจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงกับแต่ละประเด็นที่เรานำเสนอบ้าง ส่วนสาเหตุนะคะ ที่เราหายหน้าหายตาไปช่วงนี้ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันเนี่ย ก็คือว่าช่วงนี้เรากำลังแบบ หางาน คิดว่าจะย้ายงานจะเปลี่ยนงานก็เลยลองหางานใหม่ดู ซึ่งถามว่าแบบมันอยู่ในขั้นตอนที่แบบอุ๊ยต้องได้งานไหมต้องอะไรไหมก็คือมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็คือแค่ลองดูเฉยๆ ซึ่งตลอดระยะเวลาช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมา พอได้เริ่มลอง ตลอดระยะเวลาช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาค่ะ เราก็ได้เริ่มลองหา พูดยากจังเลยลองหางานดู แต่ว่าไม่ได้สมัครไปเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ทั้งหมดสมัครไปแค่แบบ 5 ที่ ได้ผ่านเข้า interview 2 ที่ แล้วก็มีแบบ job offer อีก 1 ที่ เราก็เลยอยากจะรวบรวมเอาประสบการณ์ทั้งหมดของรอบนี้นะคะ ในปี 2022 เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะว่าประสบการณ์ที่เราเจอมาจากการหางานรอบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราหาจากไหนบ้าง หรือว่าคำถามอะไรต่างๆที่ทุกคนเคยถามเราเข้ามาบ่อยๆค่ะ เรารวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ว่าก็มีคำถามอื่นๆที่น่าสนใจที่เราคิดว่าต้องแยกคลิปเนาะ แล้วก็รอติดตามกันได้ค่ะ ก็คือที่เราบอกว่ามันเป็นอัปเดตเวอร์ชัน 2022 ทำไมเราถึงบอกว่ามันเป็นการอัปเดตเวอร์ชัน 2022 ค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่เรามาญี่ปุ่นเนาะที่เริ่มหางานเมื่อ 5 ปีที่แล้ว จนถึงณตอนนี้ในปี 2022 ที่ ทั่วโลกรวมถึงญี่ปุ่นด้วยก็โดนผลกระทบจากโควิดค่อนข้างจะหนัก ดังนั้นอาจจะเป็นกระแสของโควิดที่มันบังคับให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วย 1 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็มีความรู้สึกว่าญี่ปุ่นเองเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนอย่างที่เราพูดมาเสมอว่าประเทศเขามันก็ไม่ได้เก่าโบราณโบราณแบบนั้นที่เราติดภาพกันขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีบางภาคส่วนยิ่งเป็นภาคของแบบพวก business พวกอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะปรับตัวอาจจะไม่เร็วเท่าที่อื่นแต่มันก็แบบค่อยๆปรับซึ่งปี 2022 ในการหางานของเราครั้งนี้ค่ะมันทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากเมื่อหลายปีที่แล้วจริงๆนะประเด็นแรกเลยค่ะคือเรื่องที่ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วก็ถามบ่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยมาหางานในญี่ปุ่นหรือว่าต่างประเทศเลยเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันจะไปหามาจากไหนอย่างนี้ใช่ไหมการหางานค่ะเราเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนเนาะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะว่ามันมีช่องทางไหนบ้างคือช่องทางเหล่านั้นก็ยังใช้ได้อยู่คือยัง active อยู่สามารถเข้าไปใช้ช่องทางเหล่านั้นได้ค่ะแต่ในครั้งนี้ในรอบนี้เนี่ยเรา เปิดช่องทางน้อยลง เราใช้อยู่แค่ 3 ช่องทางหลักๆค่ะ ก็คือ 1 เว็บไซต์ GaijinPot เนาะที่เราเคยแนะนำแล้วก็แนะนำค่อนข้างบ่อย มันคือแบบตัวตายตัวแทนเลยแหละสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คล่องภาษาญี่ปุ่น ยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้และอยากหางานในญี่ปุ่นเนี่ยเว็บไซต์นี้ทุกอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ส่วนอีกเว็บไซต์หนึ่งค่ะที่เรามีความรู้สึกว่าก็ใช้กันทั่วโลกเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นได้คล่องแล้วรู้ภาษาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้เว็บไซต์นี้ได้ค่ะก็คือ Glassdoor นั่นเอง ก็สามารถลองเข้าไปเช็คได้ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่เราใช้สำหรับรอบนี้นะคะ ก็คือ LinkedIn นั่นเองค่ะ แล้วก็เราเอามาเป็นข้อสุดท้ายเพราะเราอยากจะขยายความตรง LinkedIn นิดนึง เพราะว่ามีความรู้สึกว่ารอบนี้ สนาม การหางานใน LinkedIn ค่อนข้างดุเดือดอะหมายถึงในญี่ปุ่นนะคะ ของประเทศอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้นะ แต่ สมัยก่อนหลายปีก่อนถ้าเราเข้ามาใน LinkedIn นะคะ จะมีความรู้สึกว่าโอเคมันก็มีงานมีการแบบ recruit กันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ดุเดือดเท่ารอบนี้ พูดได้เลยว่ามันคือสนามประลอง ดังนั้นนะคะ เราอยากจะแนะนำโดยเฉพาะ target ไปที่น้องๆเนาะที่กำลังดูที่กำลังจะเข้ามหาลัย หรือว่าที่กำลังจะเรียนจบหรือเพิ่งเรียนจบอะค่ะเราแนะนำว่าให้สร้างโปรไฟล์ LinkedIn ของตัวเองไว้ แล้วก็ทำให้มันดู professional แล้วนอกจากคลิปก่อนแล้วก็คลิปนี้ใช่ไหมคะที่เราแนะนำช่องทางการหางานแล้วเนี่ยเราเชื่อว่ามันมีหลาย way มากๆที่จะหางานในญี่ปุ่นค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่านระบบที่มันแบบเคร่งแบบต้องใส่สูทต้องแบบ เคร่งมากๆเสมอไป หรือแม้แต่ใครที่มี way อื่น หรือว่าเคยหางานลองวิธีนี้ดูสิอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำให้ทุกคนได้นะคะ แล้วทีนี้ถามว่าเราหางานแบบ target ไปที่งานแบบไหนบริษัทไหนบ้างส่วนตัวของเรานะคะ ตอนนี้เรา หางานที่มันเป็นงานบริษัทงานแบบการตลาดเพราะเราจบการตลาดมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ งานที่เป็นเกี่ยวกับการตลาด management HR อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็พยายามหาแนวๆนั้น แล้วก็ถ้า target บริษัทของเราก็คือเรา target ที่บริษัทที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่มันไม่ได้เคร่งมากแบบองค์กรสีดำก็คือพยายามเลี่ยงองค์กรพวกนั้น แล้วก็มาเจาะหาองค์กรที่เขามีความเป็น global มีความ international ประมาณหนึ่ง คือไม่ได้บอกว่าต้องเป็นองค์กร international เท่านั้นนะ แต่คือองค์กรญี่ปุ่นก็คือทำได้ เพียงแต่ว่าขอแค่วัฒนธรรมการทำงานมันเข้ากับบุคลิกเราหยิ่งไหม เราทุกคนมีสิทธิ์เลือกอะบริษัทมีสิทธิ์เลือกเรา แล้วเราก็มีสิทธิ์เลือกบริษัท ถ้าบริษัทนี้กับเราแล้วเราคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเข้ากันได้ เราถึงจะสมัครเขาจะเอาเราหรือไม่เอาเรานี่ก็อีกคนละเรื่องนะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราจะสมัครก็ต่อเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำที่นั่นจริงๆซึ่งอย่างที่เราบอกไปนะว่าเราก็ยื่นไปแค่ 5 ที่ค่ะ แต่ว่าที่ผ่านเข้ารอบแบบลึกๆอะไรเงี้ยก็คือมีอยู่ที่เดียว ถามว่าไอ้ที่เข้ารอบลึกๆเนี่ยมันจบขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดหรือยังก็คือ ยัง แต่ end goal ของเราในการมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ไม่ใช่มาเล่าเพราะว่าแบบทุกคนฉันได้งานแล้วอะไรเงี้ยแต่คืออยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่ากระบวนการขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วมันก็คงเล่าได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่เรากำลังประสบอยู่สดๆร้อนๆอะเนาะงานที่เราได้นี้ค่ะที่เราเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย เขาจะมีสัมภาษณ์เท่าที่เรารู้ที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่เป็น screening ใช่ไหมคะ document screening เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์กับทีมที่เป็นHR แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเข้ารอบต่อไปไปสัมภาษณ์กับ แผนกทีนี้เนี่ยกำลังรอผลรอบที่2อยู่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผ่านรอบที่2เนี่ยก็จะต้องไป interview กับคนที่เป็นแบบระดับ Executive คิดว่ารอบหน้าก็คงเป็นรอบสุดท้ายแหละ <laughs> ถ้าผ่านตัวไปได้นะสาธุ และในการสัมภาษณ์ทั้งหมดค่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยไม่มีภาษาอังกฤษเลยถึงแม้ว่าลักษณะงานรูปแบบของงานต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักก็ตามญี่ปุ่นนะเนาะยังไง เขาก็คงสบายใจที่จะพูดภาษาของเขามากกว่าแล้วก็แน่นอนว่าในองค์กรก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นภาษาที่จำเป็น เขาก็อาจจะแบบอยากทดสอบเราอะไรอย่างเงี้ยแหละ ส่วนสำหรับคำถามนะคะที่โดนถามบ่อยในการสัมภาษณ์งานและเคล็ดลับในการตอบวิธีการตอบเนี่ยเราตอบว่าอะไรบ้างเงี้ยค่ะเรารวบรวมไว้ให้หมดแล้วแล้วเราก็จะแชร์ให้ทุกคนในตอนหน้าๆ <laughs> ตอนต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้างมันไม่สามารถเอามารวมในคลิปนี้ได้อะเพราะว่ามันเยอะแล้วมันก็ต้องใช้วิธีการอธิบายที่ค่อนข้างยาวอะ ซึ่งหางานในรอบนี้ก็รวมๆประมาณนี้ค่ะถามว่าผลออกมาหรือยังก็คือยังอาจจะไม่ได้ก็ได้อาจจะได้ก็ได้มาถึงช่วงคำถามจากทางบ้านบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่า มีหลายคนเหมือนกันที่ถามคำถามเกี่ยวกับการหางานเข้ามาเนาะคำถามแรกเลยที่แบบฮอตฮิตมากๆแล้วเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเป็นคำถามนี้เป็นคำถามอันดับหนึ่งเลยนะก็คืออยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นแต่อายุเยอะแล้วจะหางานได้ไหมให้ตอบสั้นๆนะคะก็คือได้ค่ะแต่ถ้าให้ตอบยาวๆก็คือได้ค่ะแต่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงานแล้วก็งานที่เราหาเราต้องการจะหางานประเภทไหนอย่างเช่นค่ะถ้าอายุเยอะแล้วแต่ว่าประสบการณ์การทำงานคือเพียบมากคือแบบประสบการณ์การทำงานคือว้าวมากอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันไม่ยากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้มาหางานแบบในระดับ entry level อะคืออย่างถ้าเกิดว่าคุณเคยเป็น manager ของบริษัทนี้มาก่อนคุณก็สามารถมาหาตำแหน่งที่มันเทียบเท่ากันได้หรือว่าสูงกว่าก็ได้แล้วเงินเดือนมันก็จะไม่ใช่ entry level แต่แน่นอนว่าในทางตรงกันข้ามค่ะถ้าเกิดว่าอายุเยอะแล้วแต่ประสบการณ์การทำงานคือ ไม่มี พูดตรงๆว่ามันก็จะยาก อันนี้คือเราพูดในมุมของคนที่แบบทำงานแบบสมัครงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ธรรมดา คือถ้าเกิดว่าคิดว่าเราอยากจะไปสายอาชีพอื่น ก็แล้วแต่สายอาชีพนั้นๆละกันเนาะ เราอาจจะแจกแจงให้ได้ไม่หมดค่ะ ดังนั้นหลายๆคนค่ะ ณ ตอนนี้เนี่ย โดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเรียนจบ หรือว่ากำลังจะเรียนจบอะไรเงี้ย แน่นอนว่าประสบปัญหาโควิดใช่ไหมคะ มันทำให้มีนักศึกษาจบใหม่หลายๆคนเนี่ยที่ยังหางานไม่ได้ หรือว่าต้องเบรกการทำงานอะไรไว้ก่อน บางคนซ้ำร้ายไปอีก คือได้งานแล้วพอเจอโควิดเขาก็บอกว่าขอโทษนะ ขอยกเลิกสัญญาจ้าง อย่างเงี้ยก็มีให้เห็นเยอะแยะ ทั้งในญี่ปุ่นเองก็มี ในไทยเองก็คงจะมีไม่น้อย แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกลับมาสู่โหมดปกติแล้วเนาะ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นทุกอย่างก็คือปกติแบบปกติมากๆแล้ว ดังนั้นการประกาศหางานอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เยอะ เยอะแบบเยอะมากๆจริงๆค่ะ สิ่งที่เราอยากจะแนะนำไม่รู้ว่ามันจะช้าเกินไปหรือเปล่านะ สำหรับคนที่ เรียนจบใหม่กำลังจะจบแล้วยังไม่ได้งานอะไรเงี้ย คือเราอยากจะแนะนำว่าในช่วงเวลาที่เราว่างๆอย่างเงี้ยค่ะ พยายามหาอะไรทำ หาอะไรทำที่มันสามารถใส่มาเป็นประสบการณ์เป็น work experience ลงไปใน เรซูเม่ของเราให้ได้อะ เพราะว่าอายุของเรามันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีเนาะ แล้วถ้าเกิดยิ่งอายุเยอะและประสบการณ์เรามันมีแค่นี้ หรือว่าไม่มีเลย มันก็จะยิ่งทำให้ลำบากในการหางานมากขึ้น ถามว่าเรื่องของวุฒิการศึกษาที่ญี่ปุ่นเขาแคร์ไหม เรามีความรู้สึกว่าก็แคร์แหละ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่มีใช่ไหมการจัดอันดับหรือว่าการมาขิงกันว่าแบบฉันเรียนโทไดเกียวไดวาเซดะ เคโอเมจิอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่มีการขิงกันเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาไม่แคร์ แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวของเรานะ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นอะ <laughs> เพราะตั้งแต่เราสมัครงานรอบแรกลากมาจนถึงรอบนี้อะค่ะ ไม่มีใครถามเรื่องประวัติการศึกษาของเราเลย มีแต่คนสนใจแค่ work experience ประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษาเขาจะถามแค่ว่าคุณจบมาตรงกับสาขาที่เราต้องการ หรือว่าคุณจบมาตรงกับที่เราระบุไหม แค่นั้นเองค่ะ เขาไม่ได้แบบมาเจาะลึกว่าแบบคุณจบจากที่ไหนหรืออะไรเงี้ย คิดว่าเหล่านั้นน่ะมันคือเป็น plus อะมีเครดิตมากกว่าคนอื่นอะพูดตรงๆ แต่ถามว่าเขาแคร์ขนาดนั้นไหม เรารู้สึกว่าไม่อะอันนี้คือความรู้สึกของเราเองนะคะ ไม่รู้คนอื่นจะคิดยังไง อ่ะ ไหนๆก็เข้าเรื่องการศึกษาแล้ว แล้วทีนี้เราคิดว่าอาจจะมีคนที่มาถามว่า อ้าว แล้วถ้าฉันไม่ได้จบมหาลัยล่ะ ไม่ได้จบแบบปริญญาตรีล่ะ แต่เป็นวุฒิอื่นๆได้ไหม หรือว่าบางคนแบบจบม.6 อะไรอย่างเงี้ย คือได้ไหม เราไม่กล้าพูดว่ามันชัวร์ 100% นะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่ามันได้ เพราะว่าในญี่ปุ่นก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่ได้จบมหาลัย อาจจะไปเรียน วุฒิอื่นเหมือนกัน หรือว่าอาจจะจบแค่ม.6 แล้วก็ไปทำงาน ดังนั้นเรามีความรู้สึกว่าเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของวุฒิการศึกษา มันอยู่ที่แบบคุณสมบัติอื่นๆด้วย อย่างเช่น คุณพูดภาษาเขาได้ไหม หรือว่าคุณมีประสบการณ์การทำงานไหม ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า2อย่างเนี้ยค่อนข้างสำคัญในประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณต้องมีอะไรมาโชว์เขาว่าฉันการันตีว่าฉันทำงานได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาษา เพราะว่าแม้กระทั่งบริษัทที่แบบเขาบอกว่าฉันใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก หรือว่าบริษัทที่แบบอินเตอร์มากขนาดไหนอะแต่ยังไงยังไงอะหนึ่งครั้งในชีวิตการทำงานของเราที่เนี่ยต้องได้พูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็คำถามต่อมาค่ะ ก็คือถ้าไม่ได้ภาษาญี่ปุ่น ถ้าได้แต่ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย จะหางานในประเทศญี่ปุ่นยากไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่างานอะไร อย่างงานณปัจจุบันของเราเป็นงานที่เป็น เกี่ยวกับการศึกษาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ดังนั้นเมนหลักๆของมันก็คือการใช้ภาษาอังกฤษ ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นใช้ไหม แน่นอนไม่ได้ใช้ มันหนีเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แม้กระทั่งแบบอย่างเราอย่างเงี้ยที่ใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน อาจจะไม่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นในการยื่นวุฒิเข้าสมัครงาน แต่อาจจะต้องใช้ในการแบบสอนจริงๆ ก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นในการอธิบาย ถ้าเจอนักเรียนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย เราจะสื่อสารกับเขายังไง ก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่น แต่ระดับอาจจะสอบถึง JLPT N3 ถ้าได้ N3 ก็คือแบบอย่างสอนภาษา ทำงานแบบ hospitality แบบพวกเป็น front desk เป็นพนักงานโรงแรม เป็นพนักงานร้านอาหาร แล้วก็ไหนจะเป็นอาชีพพิเศษของรัฐบาลที่เขาออกโครงการพิเศษให้อีกใช่ไหมคะ ที่เราพูดไปตอนที่แล้วเนาะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครที่ อยากจะมาทำงานในบริษัทที่เป็นอย่างเช่นเป็น engineer เป็น IT เป็น sales เป็นการตลาด เป็น management เป็น consulting อะไรอย่างเงี้ย ระดับภาษาญี่ปุ่นก็คือต้องสูงนิดนึง คืออย่างต่ำอยู่ที่ N2 ค่ะแล้วก็ที่น่าตกใจมากๆในการหางานครั้งนี้ที่เราบอกว่ามันแตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือแทบทุกงานที่เราคลิกเข้าไปดูอ่ะ คุณต้องเป็นคนญี่ปุ่น หรือไม่คุณต้องพูดได้เท่ากับ N1 ซึ่ง N1 คือมันระดับสูงสุดอะคือระดับแบบ ระดับคนญี่ปุ่นอะถามว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงอะก็คงจะมีงานที่เกี่ยวกับคนต่างชาติเข้ามาเยอะขึ้น ก็อาจจะรอสักแป๊บหนึ่งงานพวกนั้นอาจจะโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้น แต่ว่าตอนนี้คือ <laughs> ตกใจ ตกใจจริง คือแบบทุกงานเลยทำมาเพื่อคนที่เป็นคนญี่ปุ่น หรือคนที่พูดได้เทียบเท่าคนญี่ปุ่น แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของเงินเดือนค่ะ ก็มีหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ถึงจะดีอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วเรามีสรุปให้แล้วในคลิปนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่าถ้าให้เจาะลึกลงมาอีกนิดนึงละกันให้ทุกคนจะได้มีไอเดียเนาะ ก็คือเงินเดือนในประเทศญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแล้วเขาจะไม่พูดกันเป็นเดือน เขาจะพูดกันเป็นหลักปีเนาะ เป็นรายปีอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว standard แล้ว ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ประมาณปีละ 3 ล้านเยน ทีนี้ลองมาเจาะเป็นอาชีพดีกว่าว่าอาชีพไหนรายได้ range มันจะอยู่ประมาณไหนบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินเดือนมากน้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่แบบตำแหน่งด้วยเนาะ แล้วต่อมาค่ะก็คืออาชีพสาขาที่หางานง่ายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีสาขาอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย แล้วก็สุดท้ายค่ะ ไม่มีใครถามหรอกแต่อยากจะบอก ก็คือเรื่องของเรซูเม่ค่ะ เราคิดว่าเราเคยแนะนำไปแล้วแหละเรื่องของเรซูเม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาขยายความอีกนิดนึงว่าการหางานในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำพาร์ทไทม์หรือว่าคุณจะทำ full time หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องยื่นใบสมัคร รวมไปถึงการขอวีซ่าด้วยเขาก็จะขอเรซูเม่ด้วย ดังนั้นเราควรจะมีเรซูเม่ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็แบบภาษาญี่ปุ่นไว้ด้วยค่ะ ซึ่งในแบบภาษาอังกฤษเนี่ยแน่นอนว่าเราเข้าไปในโปรแกรมอะไรก็ได้เนาะ มันก็จะมี format ให้อยู่แล้ว แล้วก็แค่ทำตาม format นั้น หรือว่าเราอยากจะสร้างสรรค์ทำเองก็ได้แล้วแต่ แต่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ คือเราแนะนำว่า ให้ลองดาวน์โหลด format ที่เราจะแนบไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นรูปไว้ให้ดูตรงนี้เนาะว่าหน้าตาเขาจะประมาณนี้ แล้วมันเป็น format ที่ standard แล้วก็ใช้ทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะหางานพาร์ทไทม์จะหางานอะไรแบบไหนก็แล้วแต่คุณต้องใช้ format นี้ วิธีการเขียนเราแนะนำได้ แต่อยากฟังหรือเปล่า ถ้าอยากฟังก็ลองคอมเมนต์บอกนะคะ ว่าวิธีการเขียนเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างจากการเขียนเรซูเม่ประเทศอื่นๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยเราคิดว่ามันแตกต่างจากสมัยก่อนเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งตอนที่เรามาญี่ปุ่นใหม่ๆอะค่ะ ทุกบริษัทเอาเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ถึงแม้ว่าเป็นบริษัทอินเตอร์หรือว่าการทำงานเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เขาก็ยังต้องเอาเรซูเม่ภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้รอบหลังล่าสุดที่เรายื่นไปเนี่ยค่ะ เป็นเรซูเม่ภาษาอังกฤษทั้งหมด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าเราแจ็คพอตเลือกบริษัทที่เขาเป็นแบบนั้นเอง หรือว่าบริษัทหลายๆบริษัทเริ่มผ่อนคลายมาตรการการใช้ format นี้ไปแล้วก็ไม่รู้ แต่แน่นอนว่ามีไว้ก็ดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับอัปเดตการหางานล่าสุดของเราจากประสบการณ์ของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยก็สามารถแชร์ได้เหมือนกันเพราะเราคิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ อาจจะไม่ใช่สำหรับคนวัยเราหรือวัยที่โตกว่าเราเพราะน่าจะมีประสบการณ์กันมาบางคนก็เยอะกว่าเราอะเนาะแต่สำหรับน้องๆคนที่เขาแบบอาจจะกำลังเรียนอยู่หรือว่าเพิ่งเรียนจบหรือว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์การหางานที่เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยกันแชร์ก็มันช่วยเขาได้จริงๆก็อยากจะขอความกรุณาทุกคนแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะคลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย